สวัสดีครับช่างจ้านะครับ ร้าน A&T Car Accessories จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ศูนย์ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ อยู่ในรถยนต์ Legender นะครับ Toyota Fortuner Legender นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ที่ได้กล้องรอบคันมานะครับ จากโรงงานนะครับนะ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ กล้องรอบคันทำงานนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาแบบนี้นะครับนะ เรียกกล้องนะครับ ที่ control พวงมาลัยได้นะครับ เรียกกล้องนะครับ กดแบบนี้นะครับนะ แล้วสามารถกดนะครับ บนหน้าจอนะฮะสัมผัสแบบนี้ได้เลยนะครับนะ ใช้ แคนบัสตรงรุ่นนะครับนะ แล้วก็เรียกกล้องตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ จะมี ปุ่มกล้องลอยขึ้นมานะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ มีเส้นกะระยะนะครับนะ มุมมองตรงนี้ปรับได้หมดนะครับ นี่นะฮะปรับได้หมดนะครับ นี่นะครับนะแล้วก็เส้นเลี้ยวตามมีนะครับ แต่ผมปิดเส้นเลี้ยวตามเอาไว้นะครับนะ สามารถเรียกได้นะครับ กับเส้นเลี้ยวตามนะครับนะ สนใจนะครับ งานติดตั้งนะครับ ติดต่อร้าน A&T Car Accessories จังหวัดสมุทรสาคร ตัวนี้นะครับเป็นจอ แรมแปด รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ จอ ทู เค นะครับนะ จะมีปุ่มอยู่ด้านล่างนะครับนะ ปุ่มด้านข้างนี้จะไม่มีแล้วนะครับ สนใจงานติดตั้งมาได้เลยครับ รับประกันว่าจบทุกรุ่นแน่นอนนะครับ Legender นะครับนะ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ นี่ไม่มีเส้นนะครับ ไม่มีเส้นโผล่นะครับ นะฮะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไม่มีเส้นนะครับนะ เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ มีเส้นนะครับ แล้วก็สามารถนะครับ นี่กดนะครับ ผ่านหน้าจอได้เลยนะครับนะ สนใจก็ติดต่อเรามานะครับนะ ร้าน A&T Car Accessories จังหวัดสมุทรสาคร ยินดีให้บริการนะครับนะ สามารถนะครับกดนะครับ เรียก YouTube นะครับ ผ่านหน้าจออ่าผ่านปุ่มพวงมาลัยได้ด้วยนะครับนะ แรงๆ เร็วๆ แบบนี้นะครับ ติดทั้งทีติดให้จบ เลือกร้านให้จบนะครับ เลือก A&T Car Accessories เท่านั้นครับ